แชมป์เก่าอย่างลิเวอร์กำลังจะมอบถ้วยให้กับว่าที่แชมป์ใหม่อย่างอาร์เซนอลหรือเปล่าครับค่ำคืนนี้ในศึกบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แฟนบอลห้ามพลาดเมื่ออาร์เซนอลเปิดบ้านดวลเดือดกับลิเวอร์พูลเกมนี้มีความหมายต่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ครับทั้งสองทีมต่างเน้นเกมรุกเป็นจุดขายอาร์เซนอลได้เปรียบเสียงเชียร์ในเอมิเรตส์สเตเดียมพร้อมกับเกมเพรสซิ่งที่ดุดันขณะที่ลิเวอร์พูลมาเยือนด้วย ความเฉียบคมครับในจังหวะสวนกลับครับทำให้คู่นี้มีโอกาสครับเกมแรกกันสนุกเร้าใจมีลุ้นตลอด 90 นาทีใครพลาดเสียสมาธิอาจเสียหายได้ทันที คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเคโมเนเซ่พบกับไกยาลี่คู่นี้กัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับลงเตะกันเวลาเที่ยงคืนตรงครับตามเวลาบ้านเราเคโมเนเซ่นัดล่าสุดของพวกเขา ไปแพ้ให้กับฟิออเรนติน่า 0-1 ในส่วนของกายาลี่นัดล่าสุดเล่นในบ้านแพ้ให้กับเอซีมิลานไป0-1 เคโมเนเซ่เจ้าบ้านครับอันดับ 13 18 นัดที่ผ่านมา 21 คะแนนส่วนกายาลี่ครับอันดับ 15 18 นัดที่ผ่านมา 18 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นกายาลี่ครับชนะเคโมเนเซ่ไป1-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเคโมเนเซ่เจ้าบ้านครับต่อที่ราคาปอปาครับราคาสูงต่ำกำแพงของคู่นี้เปิดมาที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับเคโมเนเซ่นัดล่าสุดครับไม่กินราคาครับไปแพ้ให้กับฟิออครับ 0-1 ในส่วนของกายาลี่เองนัดล่าสุดเจ้าไปครับแพ้ในบ้าน 0-1 ครับเป็นรอง 1 ลูกสำหรับทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาไม่กินราคามาด้วยกันทั้งคู่อันดับในตารางคะแนนก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันพอสมควรครับสำหรับ คู่นี้ครับ ห่างกันไม่เยอะครับคะแนนห่างกันแค่3แต้มเท่านั้นเองครับอันดับก็ไม่ห่างกันเยอะต้องบอกเลยว่าคู่นี้สุดจะสูสีเหลือเกินครับเป็นทีมที่ค่อนๆไปทางล่างของตารางคะแนนครับไม่ได้เป็นทีมใหญ่ทีมโตอะไรครับทั้ง2ทีมครับเคโมเนเซ่เองก็เพิ่งจะเลื่อนชั้นครับจากดิวิชั่น 2 ขึ้นมาครับในฤดูกาลนี้พวกเขาก็หมายมั่นปั้นมือครับอยากจะอยู่รอดปลอดภัยครับในซีซั่นต่อไปครับและคะแนนของพวกเขาตอนนี้ต้องบอกว่าโอกาสที่จะทำได้ค่อนข้างจะสูงเหลือเกินครับสำหรับเคโมเนเซ่เพราะคะแนนห่างจากโซนตกชั้นอยู่ถึง9คะแนนครับถ้าประคับประคองตัวเองไปไม่หลุดง่ายๆครับไม่แพ้ไปบ่อยผมมองว่าพวกเขาน่าจะทำได้สำเร็จครับในการอยู่รอดปลอดภัยในฤดูกาลหน้าแต่ผลงานช่วงหลังของพวกเขาต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเอาซะเลยครับ5นัดหลังสุดในฟุตบอลลีกนะพวกเขาชนะแค่นัดเดียวครับแพ้ไปถึง3นัดครับเสมอ1นัดครับแล้ว3นัดล่าสุดเนี่ยคือไม่ชนะคู่แข่งเลยครับต้องบอกว่าเคโมเนเซ่ครับ ปืนฝืดเฉยเลยครับช่วงหลังนะยิงใครไม่ได้ตอนนี้มา4นัดติดต่อกันแล้วครับต้องยอมรับครับว่าขุมกำลังของพวกเขาครับมันขนาดค่อนข้างจะเล็กพอสมควรนะครับ คนยิงประตูก็มีไม่แค่ไม่กี่คนนะครับเกมรับก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งครับไม่ได้เสียประตูมากมายอะไรก็คือพวกเขาก็มาเป็นทีมที่เน้นสไตล์ตั้งรับแล้วรอสวนกลับอยู่แล้วครับประเภทตีหัวเข้าบ้านครับคือไม่ได้ก็ไม่เสียไว้ก่อนนะครับคือถ้าจะเสียก็ขอให้เสียน้อยและก็เสียช้าที่สุดนะครับในส่วนของกายาลี่ทีมเยือนเองก็ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าใช้ได้ครับกับทีมระดับนี้ครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาชนะ2แพ้2เสมอ1ครับ ก็ต้องบอกว่าพวกเขาครับกายารี่เนี่ยเป็นทีมที่ ทำเงินค่อนข้างจะดีครับเป็นอันดับต้นๆในลีกเลยครับ ร่วมกันกับโคโม่เลยครับคือ18นัดที่ผ่านมาถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยกายารี่ครับกินราคาไปแล้วครับ 61.11% ครับเป็นอันดับ1ร่วมกันกับโคโม่ครับต้องบอกว่าเป็นทีมจอมทำเงินของกัลโช่เซเรียอาครับ ผลงานก็โอเคครับมี แพ้ชนะปะปนกันไปครับแต่กายาลี่เนี่ยพวกเขาครับมักจะเก่งกับทีมใหญ่นะผมสังเกตดูหลายๆนัดละ ถ้าเป็นรองเจอกับทีมใหญ่พวกเขามักจะแพ้ไม่ขาดและมักจะกินราคากับทีมใหญ่ครับแต่ถ้าเจอกับทีมเล็ก ใกล้ๆกันพวกเขาก็ มีบ้างครับที่มีสะดุดบ้างครับบางทีบอลเล็กมันทันกันมันก็สูสีกันนะครับบางทีก็เสมอไปบางทีก็แพ้ไปครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าผลงานค่อนข้างจะเหลื่อมๆไปทางกายาลี่ทีมเยือนครับที่ช่วงหลังค่อนข้างจะดูดีกว่าครับถ้าเลือกแล้วคู่นี้ก็ยังไงก็ต้องกายาลี่ครับเพราะผมมองว่าคู่นี้โอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอกันนะค่อนข้างจะสูงพอสมควรครับถ้าจะเสมอกันแบ่งแต้มกันไปผมว่าทั้ง2ทีมโอเคและแฮปปี้ครับกับผลเสมอ1แต้มของวันนี้ครับผมมองว่าคู่นี้ ต่างคนต่างระมัดระวังตัวกันครับต่างคนต่างกลัวเหมือนกันผมมองว่าเล่นกันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยถ้าจบลงด้วยการเสมอก็โอเคครับสำหรับคู่นี้ยังไงก็ต้องอยู่บอลรองอย่างกายาลี่ผมมองว่าพวกเขาจะมี1แต้มกลับบ้านของตัวเองครับสำหรับคู่นี้รองกายาลี่ที่ราคาปอปาครับ คู่ที่2ของวันนี้ครับปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับมาร์เซยคู่นี้เป็นนัดชิงชนะเลิศของฟุตบอลฝรั่งเศสซุปเปอร์คัพแต่ไปเตะกันที่คูเวตครับคู่นี้ลงเตะกันเวลา 1:00 ตรงตามเวลาบ้านเราครับปารีสแซงต์แชร์แมงนัดล่าสุดของพวกเขาเฉือนชนะปารีส FC ไป 2-1 ในลีกเอิงฝรั่งเศสในส่วนของมาร์เซยครับนัดล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับน็องต์ไป 0-2 คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นมาร์เซยที่เปิดบ้านเฉือนชนะปารีสแซงต์แชร์แมงไป1-0ราคาวันนี้เปิดมาเป็น ปารีสแซงต์แชร์แมงต่อ 1 ลูกราคาสูงต่ำ2ลูกครึ่งควบ3ปารีสแซงต์แชร์แมงนัดล่าสุดครับถึงจะชนะมา2-1ในลีกเอิงแต่ไม่กินราคาครับเสียไปครับต่อ2ลูกครึ่งครับชนะ1ลูกครับส่วนมักเซยนัดล่าสุดแพ้คาบ้านก็ไม่กินราคาเหมือนกันครับต่อเขาตั้ง2ลูกครับแต่แพ้ 0-2 คาบ้านครับโชคร้ายครับนัดล่าสุดของมักเซยไปโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมด้วยครับทำให้แพ้ไปครับวันนี้โคจรมาเจอกันในรอบชิงเป็นถ้วยแรกของฝรั่งเศสต้องบอกว่าค่อนข้างจะมีความหมายกับทั้ง2ทีมจริงๆครับถ้าปารีสแซงต์แชร์แมงได้มา ก็ต้องบอกว่าเป็นถ้วยแรกนับหนึ่งก็อาจจะทำให้พวกเขาครับมีกำลังใจมีขวัญกำลังใจโมเมนตัมในฤดูกาลนี้ครับอาจจะทำให้พวกเขาครับโอ้โหเขาเรียกว่าอะไร ได้กำลังใจเพิ่มมาอาจจะทำให้ผลงานดีต่อเนื่องในลีกเอิงในแชมเปี้ยนลีกอย่างเงี้ยครับก็อาจจะเป็นการต่อยอดถ้วยแชมป์ไปประมาณนั้นนะครับทีมใหญ่ๆอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับไม่ว่าจะถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ถ้วยอะไรก็ช่างครับถ้าเข้าชิงแล้วพวกเขาก็ต้องเอาให้ได้ครับ แล้ววันนี้คู่แข่งของพวกเขาคือมักเซยก็ต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งกันโดยตรงในลีกเอิงด้วยครับอันดับในตารางคะแนนเนี่ยอันดับ2กับอันดับ3ครับไม่ห่างกันนะครับแล้วเจอกันแต่ละนัดคู่เนี่ยสุดมันครับต้องบอกว่าสุดมันจริงๆครับสำหรับคู่นี้ผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับสำหรับช่วงหลังครับอาจจะมีบ้างครับที่ส่วนมากจะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงที่จะชนะบ่อยครั้งครับเวลาเจอกับมักเซยครับแต่ช่วงหลังๆเนี่ยมักเซยครับเริ่มดูดีขึ้นพัฒนาขึ้นก็สู้กับปารีสแซงต์แชร์แมงได้สนุกสูสีครับแล้วบอลนัดนี้มันเป็นนัดชิงครับนัดเดียวรู้เรื่องครับไม่ต้องไปต่อนัด2ครับบอลแบบนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับแน่นอนครับถ้าพูดถึงเรื่องตัวผู้เล่นปารีสแซงต์แชร์แมงค่อนข้างจะดูดีกว่าครับแต่ช่วงหลังเนี่ยปารีสแซงต์แชร์แมงมักจะมีปัญหายิงใครไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่ครับเอาอย่างในลีกเอิงเนี่ยโอ้โห พวกเขาครับหลังๆเนี่ยชนะคู่แข่งแค่เม็ดเดียวครับทั้งที่ว่าต่อเยอะพอสมควรนะครับหลังๆเหมือนเริ่มปืนฝืดครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงเหมือนคู่แข่งเขาจับทางได้ครับส่วนมักเซยเนี่ยช่วงหลังเป็นทีมที่ต้องบอกว่าถ้ายิงใครก็ยิงถล่มทลายครับถ้าบทได้ยิงทีก็นู่นเลยครับ2เม็ด3เม็ด4เม็ดก็ยังมีครับบางนะครับแต่นัดล่าสุดเนี่ยไม่ไหวจริงๆไปโดนใบแดงสำหรับคู่นี้บอกเลยครับบอลนัดชิงอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมมองว่าบอลคู่เนี่ยสู้กัน ช่วงหลังๆเนี่ยสนุกสูสีและยิงกันไม่ค่อยขาดด้วยครับแบบนี้ผมมองว่าบอลรองอย่างมักเซยครับมีสิทธิ์อาจจะเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันครับอาจจะได้แชมป์จากปารีสแซงต์แชร์แมงก็เป็นไปได้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าบอลคู่ชิงแล้วโอ้โหมาต่อกันตั้ง1ลูกผมมองว่ามันแพงไปครับสำหรับคู่ชิงตัวผมคิดว่าไม่น่าจะยิงกันขาดครับถ้าจะมีผลแพ้ชนะผมให้แค่เม็ดเดียวเท่านั้นพอครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าถ้าจะเป็นมักเซยแพ้จริงๆนะเต็มที่ผมก็ให้แพ้แค่เม็ดเดียวครับแต่ผมมองว่ารูปเกมคงไม่ขาดอะไรขนาดนั้นนะผมมองว่าจะสนุกสูสีครับเผลอๆอาจจะต้องไปต่อเวลาหรืออาจจะดวลลูกจุดโทษด้วยซ้ำไปครับสำหรับคู่นี้อยู่บอลรองนะครับมั่นใจว่าบอลรองสู้กับบอลต่อ ได้สูสีแน่นอนครับมักเซยสู้กับปารีสแซงต์แชร์แมงได้สูสีแน่นอนครับสำหรับคู่นี้รองมักเซยครับที่ราคา1ลูกครับผมมองว่าราคานี้ไม่เจ้าก็กินเต็มละครับ คู่ที่ 3 ของวันนี้แอตมาดริดเจอกับเรอัลมาดริดคู่นี้เป็นรอบรองชนะเลิศของสเปนซุปเปอร์คัพเตะกันเวลาตี 2ตรงตามเวลาบ้านเราครับ แอตมาดริดนัดล่าสุดของพวกเขาครับพวกเขาบุกไปเสมอกับเรอัลโซเซดัด 1-1 ครับในลาลิก้าสเปนสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนของเรอัลมาดริดครับนัดล่าสุดผลงานร้อนแรงครับถล่มเรอัลเบติสไป5-1ครับในลาลิก้าสเปนครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกันคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นแอตมาดริดครับที่ถล่มเรอัลมาดริดไป5-2ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเรอัลมาดริดต่อปอปาราคาสูงต่ำ2ลูกครึ่งควบ3ครับสเปนซุปเปอร์คัพแต่ไปเตะกันที่ซาอุดิอาระเบียครับโอ้โหก็เห็นหลายๆประเทศแล้วครับบอล ลีกแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอิตาลี ฝรั่งเศสครับพากันไปเตะนู่นเลยครับแถบซาอุนะครับโอ้โหให้อบังเขาได้ดูกันครับมันน่าจะหมายถึงเม็ดเงินครับที่เข้าสู่สโมสรเข้าสู่ในสมาคมฟุตบอลของสเปนครับก็ เป็นที่นิยมครับของแถวๆนั้นย่านนั้นนะครับก็เข้าใจได้ครับไม่เป็นไรครับอย่างน้อยๆก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบครับเรื่องเสียงเชียร์ครับสำหรับคู่นี้เตะกันที่สนามกลางแอตมาดริดนัดล่าสุดของพวกเขาไปเสมอกับเรอัลโซเซดัด 1-1 ไม่กินราคาครับไปต่อครึ่งลูกครับ ส่วนเรอัลมาดริดสวยงามเหลือเกินครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับต่อลูกครึ่งครับชนะ 5-1 กินเต็มมาครับโอ้โหอีกหนึ่งทีมเสียครับอีกหนึ่งทีมกินเต็มครับนัดล่าสุดแอตมาดริดในลีกตอนนี้ของพวกเขาอยู่อันดับ 4 ครับ เรอัลมาดริดอันดับ 2 ครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีม ค่อนไปข้างบนครับหัวตารางคะแนนครับมาโคจรเจอกันวันนี้ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรีครับเป็น ไอ้ดาร์บี้แมตช์กรุงมาดริดครับแต่ไปเตะกันที่ซาอุก็น่าดูน่าชมเหมือนกันครับบอลนัดเดียวรู้เรื่องครับรอบรอง โอ้โหบอลคู่นี้เจอกันอ่ะไม่ว่าจะสถานการณ์อีกทีมหนึ่งจะเป็นยังไงครับแอตมาดริดจะแย่เรอัลมาดริดจะดีหรือแอตมาดริดดีเรอัลมาดริดแย่ครับไม่เคย ไม่สนุกครับสำหรับคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่มักจะมีดราม่าตลอดครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันหลังๆเนี่ยเป็นแอตมาดริดครับที่ค่อนข้างจะทำผลงานได้ดีกว่าครับเวลาเจอกับเรอัลมาดริดเนี่ย10 นัดหลังสุดเนี่ยเจอกันเนี่ยเป็นแอตมาดริดชนะ3ครับเป็นเรอัลมาดริดชนะ1เสมอกันไป6นัดนะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้มันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีครับเจอกันที่ไหนใส่กันไฟแลบตลอดครับบอลวันนี้ยิ่งเป็นรอบรองนัดเดียวรู้เรื่องผมมองว่าบอลค่อนข้างจะออกมาสูสีแน่นอนครับบอลมันทันกันครับสำหรับคู่นี้ครับช่วงหลังก็เจอกันบ่อยเหลือเกินครับทั้งในแชมเปี้ยนลีกทั้งในบอลลีกนะครับผมมองว่าคู่นี้ไม่น่าจะ ยิงกันขาดลอยครับผมอีกคู่หนึ่งคู่นี้ผมมองเป็นอีกคู่หนึ่งที่บอลรองน่าจะมาครับผมมองว่าแอตมาดริดเนี่ยสู้กับเรอัลมาดริดได้สบายสบายครับด้วยสไตล์ของ ไอ้กุนซืออย่างซิมิโอเน่ของแอตมาดริดเป็นประเภทบอลเก่งแบบบอลถ้วยแบบนี้เป็นบอลประเภทนัดเดียวรู้เรื่องนะครับไอ้เกมรับเหนียวๆแน่นๆแล้วรอสวนกลับเนี่ยเก่งเหลือเกินครับสำหรับแอตมาดริดแล้วเรอัลมาดริดช่วงหลังก็เหมือน ไม่ค่อยจะเด็ดขาดเท่าไหร่นะเวลาเจอกับแอตมาดริดมักจะตื้อๆตันๆครับสำหรับคู่นี้ผมชี้ไปที่แอตมาดริดครับมีโอกาสครับที่จะเสมอกับเรอัลมาดริดในเกมหรือชนะเรอัลมาดริดในเกมได้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองแล้วแอตมาดริดมักจะเป็นของแสลงของเรอัลมาดริดตลอดครับช่วงหลังคู่นี้ผมยังมองไปที่แอตมาดริดซื้อใจไปที่เกมรับของพวกเขาว่าวันนี้จะเอาเกมรุกของเรอัลมาดริดอยู่หมัดอยู่มือครับสำหรับคู่นี้บอลรองครับลองแอตมาดริดมีลุ้นกินครึ่งกินเต็มครับลองปอปาแอตมาดริดไปครับคู่ที่ 4 ของวันนี้เราไปที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีอีกครั้งหนึ่งครับเอซีมิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจนัวคู่นี้ลงเตะกันเวลา 2:45 ครับตามเวลาบ้านเราเอซีมิลานนัดล่าสุดเฉือนชนะกายาลี่ 1-0 ในส่วนของ เจนัวครับนัดล่าสุดเสมอกับปีซ่าไป 1-1 ครับเอซีมิลานตอนนี้อันดับ 2 17 นัดที่ผ่านมา 38 คะแนนส่วนเจนัวครับอันดับ 17ครับ18 นัดที่ผ่านมา 15 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเอซีมิลานครับที่ชนะเจนัวไป 2-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเอซีมิลานครับต่อลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำ2ลูกครึ่งเอซีมิลานนัดล่าสุดไปเจ้ามาครับต่อ1ลูกครับชนะคู่แข่ง1เม็ดส่วนเจนัวนัดล่าสุดเนี่ยต่อเขาครึ่งลูกแต่ทำได้แค่เสมอทำให้เสียเต็มไปครับอีกทีม1เจ้าอีกทีม1เสียครับนัดที่ผ่านมาของทั้งคู่เอซีมิลานครับฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าพวกเขาครับทำได้ค่อนข้างดีครับในเรื่องของเกมรับเนี่ยที่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเหนียวแน่นทำให้คะแนนของพวกเขาตอนนี้ ไปจี้ตูดอินเตอร์มิลานจ่าฝูงอยู่แค่แต้มเดียวครับอาจจะยิงไม่เยอะครับเกมรุกของเอซีมิลานครับแต่เกมรับที่เหนียวแน่นส่งผลให้พวกเขาครับมีผลงานที่ดีในฤดูกาลนี้ครับเป็นทีมที่แพ้น้อยที่สุดในลีกแล้วครับตอนนี้ผ่านมา17นัดพวกเขาเพิ่งจะแพ้แค่นัดเดียวครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าถึงตอนนี้กล้าพูดเลยครับเอซีมิลานผ่านมาเกือบจะครึ่งทางของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีบอกเลยครับตอนนี้ลุ้นแชมป์เต็มตัวครับ ส่วนเจนัวครับลุ้นหนีตกชั้นเต็มตัวเหมือนกันครับเพราะคะแนนของพวกเขาเจนัวครับห่างจากฟิออเรนติน่าทีมอันดับ18ครับคืออันดับที่จะตกชั้นครับในฤดูกาลหน้าครับห่างอยู่แค่3คะแนนยังไม่ปลอดภัยครับถ้าฟอร์มยังกระท่อนกระแท่นแบบนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นหนีตกชั้นเหมือนกันครับถ้าเทียบกันแล้วฟอร์มช่วงหลังเอซีมิลานค่อนข้างจะดูดีกว่าครับเอซีมิลานครับช่วงหลังนี่ก็ยิงประตูได้ค่อนข้างจะเป็นกอบเป็นกำครับ วันนี้ยิ่งกลับมาเล่นในบ้านอีกครับนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านเจอกับทีมอยู่ในโซนตกชั้นเหมือนเจนัวเนี่ยก็ชนะไป 3-0 ครับชนะเวโรนามา 3-0 วันนั้นก็ต่อลูกควบลูกครึ่งเหมือนวันนี้เลยครับผมมองว่าชัยชนะนัดนี้คงจะตกเป็นของ AC มิลานไม่ยากครับ3คะแนนน่าจะมีในมือของ AC มิลานครับคือถ้าเจอกับทีมแบบนี้ครับทีมที่อยู่โซนท้ายตารางแบบนี้ถ้าพวกเขาอยากได้แชมป์อยากลุ้นแชมป์ก็ต้องชนะให้ได้ครับแล้ววันนี้บอลผมมองนะครับเหมือนบังคับพวกเขาต้องชนะสถานเดียวครับเพราะเหนือกว่าครับด้วยฟอร์มการเล่นในบ้านของตัวเองนักเตะตัวประสบการณ์ในทีมก็ค่อนข้างจะเยอะครับสำหรับ AC มิลานผมมองว่าพวกเขาครับ1เม็ด3คะแนนมีให้เห็นแน่นอนครับกับราคาลูกควบลูกครึ่งผมมองว่าอาจจะมาช้าหน่อยอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ผมมองว่า AC มิลานจะมาตามนัดครับขอแค่ลูกแรกครับมาในเวลาที่ใช่มาในเวลาที่ชอบเดี๋ยวลูก2ลูกกินเต็มจะตามมาเองครับสำหรับคู่นี้เราไปลุ้นเม็ด2กันยาวๆกับ AC มิลานครับคู่นี้ต่อ AC มิลานที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับ คู่สุดท้ายของวันนี้ครับอาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลคู่นี้สุดมันแน่นอนครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษตี 3ตรงตามเวลาบ้านเราอาร์เซนอลนัดล่าสุดไปเฉือนชนะบอร์นมัธ 3-2 ในส่วนของลิเวอร์พูลนัดล่าสุดไปเสมอกับฟูแล่ม 2-2 ครับอาร์เซนอลจ่าฝูงครับ20 นัด 48 คะแนนส่วนลิเวอร์พูลอันดับ 4 20 นัด 34 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลครับที่เปิดแอนฟิลด์เฉือนชนะอาร์เซนอลไป1-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอาร์เซนอลเจ้าบ้านครับต่อที่ราคา1ลูกราคาสูงต่ำ2ลูกครึ่งควบ3อาร์เซนอลนัดล่าสุดครับไปเยือนชนะ 3-2 ต่อ 1 ลูกชนะ 3-2 เจ้าไปครับส่วนลิเวอร์พูลนัดล่าสุดไปเยือนครับไปต่อครึ่งลูกครับ แล้วดันเสมอครับโดนตามตีเสมอครับช่วงนาทีบาปทำให้เสียไปครับอีกทีมหนึ่งเจ้าอีกทีมหนึ่งเสียครับไม่ได้กินราคามาด้วยกันทั้งคู่สำหรับนัดที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลฟอร์มช่วงหลังไม่ต้องพูดถึงครับตอนนี้กำลังอยู่ติดลมบนเลยครับโอ้โห อันตรายจริงๆครับอาร์เซนอลชั่วโมงนี้ครับโอ้โหไอเกม pressing ไอเกมเข้าทำโอ้ สุดยอดทุกจุดเลยครับเกมรับก็เหนียวครับลูกตั้งเตะก็ดีครับต้องบอกว่าครบเครื่องครับอาร์เซนอลชุดนี้ครับบอกเลยครับว่าเป็นชุดที่ ดีครับในช่วงหลังๆดีจริงๆครับถ้าฤดูกาลไหนจะได้แชมป์ก็ต้องฤดูกาลนี้แล้วครับสำหรับอาร์เซนอลมันดีสุดๆลงตัวสุดๆครับบอกเลยครับวันนี้เจอกับลิเวอร์พูลแชมป์เก่าครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับลิเวอร์พูลเองครับโอเคครับฟอร์มช่วงหลังมันอาจจะดีอาจจะไม่แพ้ใครครับแต่มันหนักไปทางเสมอครับ2นัดหลังเนี่ยก็เสมอกับคู่แข่งที่ต่ำชั้นกว่าครับลิเวอร์พูลครับ โอ้โหยิ่งเล่นยิ่งแย่ยิ่งเล่นโดนยิ่งโดนวิจารณ์ครับเรื่องแผนการเล่นครับเคาะบอลไปก็เคาะกันมาครับไม่มีความเด็ดขาดครับไม่มีการแทงบอลทะลุช่องไม่มีการเลี้ยงลากตะลุยผมมองแล้วนักเตะลิเวอร์พูลหลังๆเนี่ย เล่นไรโค้ชหรือเปล่าครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทำไมเล่นบอลกันแบบนั้นครับแตกต่างจากเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาที่การเข้าทำค่อนข้างจะหลากหลายครับลิเวอร์พูลเหมือนตอนนี้คู่แข่งเขาจับทางได้หมดแล้วครับอย่างนัดที่ผ่านมาจวนจะชนะจวนจะ3แต้มอยู่แล้วครับโดนยิงนาทีบาปครับอยู่ๆก็ปล่อยให้คู่แข่งยิงไกลเสียบสามเหลี่ยมแบบนั้นเฉยๆเลยครับลิเวอร์พูลผมมองครับถ้าวันนี้เจอกับอาร์เซนอลถ้าสมาธิไม่ดีวันนี้มีสิทธิ์จะโดนอาร์เซนอลเล่นงานแน่นอนครับแต่ด้วยราคามันเปิดมาบอลมันใหญ่เนาะบอลใหญ่เจอกันแบบนี้บางทีมันก็สู้กันสนุกบางทีมันก็ไม่ขาดครับแต่ราคาหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมมองว่าน่าจะ มีโอกาสคือสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ครับทำไมถึงสนใจราคา2ลูกครึ่งควบ3ครับเพราะอาร์เซนอลเกมรุกก็อย่างที่เห็นครับค่อนข้างจะ หลากหลายพอสมควรครับยิงประตูก็ได้เยอะครับแต่ข้อสังเกตของอาร์เซนอลเนี่ยช่วงหลังครับพวกเขาถึงแม้จะชนะคู่แข่งได้แต่พวกเขามักจะโดนคู่แข่งยิงคืนได้เหมือนกันครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยโดนบอลหมัดยิงไปถึง2ลูกครับเกิดจากความผิดพลาด ของกองหลังอาร์เซนอลนะบางทีก็มีพลาดให้เห็นบ้างครับสำหรับอาร์เซนอลแต่เกมรุกเนี่ยมันไว้ใจได้อยู่แล้วครับส่วนลิเวอร์พูลก็ไม่ต้องพูดถึงครับเกมรุกก็ดีเหมือนกันครับเกมรับเนี่ยครับ พร้อมที่จะเสียประตูอยู่ตลอดครับอยู่ๆก็เสียง่ายๆครับอย่างนัดที่ผ่านมาบุกเข้าดีๆครับดันเสียประตูง่ายๆครับผมบอกเลยครับคู่นี้โอกาสที่จะยิงรวมกัน3ลูกค่อนข้างจะสูงพอสมควรครับถ้าเม็ดแรกยิงมาไวนะโอ้โหผมมองว่าเม็ด2เม็ด3ยังไงก็ไหลครับลิเวอร์พูลจะมาลัดกุมแค่ไหนผมมองว่ายังไงก็เอาเกมรุกของอาร์เซนอล ไม่ได้ครับอาร์เซนอลเองก็ประมาทเกมรุกของลิเวอร์พูลไม่ได้เหมือนกันครับเพราะลิเวอร์พูลเองก็มีตัวทีเด็ดในเกมรุกพอสมควรเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้บอลจบลงเท่าไหร่ไม่รู้แต่คู่นี้ผมมองแล้วเกม5ดาวแน่นอนไม่มีทางที่คู่นี้ครับจะจบ 0-0 แน่นอนครับ ยังไงก็ยิงกันแน่นอนครับเม็ดแรกยิงมาภายในครึ่งแรกผมมองว่าครึ่งหลังยังไงระเบิดระเบ้อครับระเบิดเถิดเทิงแน่นอนครับยิงกันเยอะแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ไม่ต้องคิดมากครับบอลเจอกันแบบนี้ครับเกมลูกดีด้วยกันแบบนี้ก็ต้องไปสกอร์สูงครับสูงแค่2ลูกครึ่งควบ3ยิง3ลูกก็กินครึ่งครับลุ้นกินเต็มเม็ด4ดีกว่าครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าบอลคู่นี้ยิงกันเยอะแน่นอนสกอร์สูงทำงานแน่นอนคู่นี้ไปราคาสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ครับ เรียบร้อยครับสำหรับฟุตบอลวันนี้ครับทั้งฟุตบอลลีกทั้งฟุตบอลถ้วยโอ้โหต้องบอกว่าหลากหลายอารมณ์เหลือเกินครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลค่อนข้างจะมีน้อยครับสำหรับวันนี้แต่บอกเลยครับแต่ละคู่คุณภาพทั้งนั้นครับสรุปให้ฟังเลยครับว่าวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับคู่แรกครับเคโมเนเซ่เจอกับกายาลี่คู่นี้รองกายาลี่ปอปาครับคู่ที่2ปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับมักเซยคู่นี้รองมักเซย1ลูกครับคู่ที่3แอตมาดริดเจอกับเรอัลมาดริดคู่นี้รองแอตมาดริดปอปาครับคู่ที่4ครับเอซีมิลานเจอกับเจนัวครับคู่นี้ต่อเอซีมิลานลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่5อาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูลครับคู่นี้สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3ครับส่วนตัว ทีเด็ดตัวเต็งตัวหนักตัวเน้นตัว 3 ดาวประจำช่องอาร์เซน่อลเจอกับลิเวอร์พูลครับสกอร์สูง 2 ลูกครึ่งควบ3ครับผมมองว่าคู่นี้ยังไงก็ยิงกันเยอะครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร 100% กับคำว่าฟุตบอลก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ